เอาอีกไหม หืม เอาอีกป่ะ นี่ไง ว่านดูกินเลอะเต็มบ้านเลย ขนมมาขนมมา ทำไมกล้องไม่ชัด กินขนมเปล่าเอา นี่ อืม ต่อเนื่องชิ้นที่สอง อร่อยไหมอ่ะวะ ดูกินบ้านเลอะ ต้องกวาดบ้านใหม่ เสื้อปิ้นหมดแล้วน่ะพุงอ่ะใส่ได้ไหมนะเสื้อน่ะนานๆจะใส่ได้เขาสักทีน่ะ ไซส์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่รู้ ขอหน่อย นมตัวนม ขอหน่อย อยากกินมั่ง อือฮึ ขอกินมั่งอือฮึมันจะงก ขอกินหน่อยงกทันที อ่ะ อ่ะ นอนเลยค่ะ นางอ้วนขี้งก ดูเนี่ยดูเนี่ยเสื้อเนี่ยใส่ได้ไหมเนี่ย ปิ่นไม่รู้จะปิ่นยังไงละดูดู อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย